เจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆและทำไมยังบอกว่า ข้าต่างหากที่ไม่หยุด
เราหยุดแล้วจริงๆเราหยุดการทำบาปทั้งปวง ที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อน เราเรียนรู้การปกป้องชีวิต ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรัก
ไม่ ข้าจะฆ่ามันทุกคนมนุษย์ไม่มีความรัก ความเมตตา มีแต่ความหลอกลวงโป้ปด
มนุษย์ได้ทำร้ายเจ้าไว้มากองคุลิมาน มนุษย์นั้น โหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตาความดีความเข้าใจและความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์องคุลิมาน ถ้ามีคนโหดร้ายอำมหิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกัน เจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเอง
ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะองคุลิมาล
นี่ท่านคือพุทธะใช่ไหม คนที่แสดงหนทางสู่การไถ่บาป ข้ามาไกลเหลือเกิน ข้าฆ่าคนตั้งมากมาย ข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ข้าหันกลับไม่ได้แล้ว มันสายเกินไป
สติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าได้ก่อไว้ นั่นแปลว่า เจ้ารู้จัก แยกแยะดีชั่วด้วยจิตสำนึกของเจ้าได้ องคุลิมาน ต่อไปเจ้าต้องทำแต่ความดีแล้วชีวิตใหม่ของเจ้านั้น จะเริ่มต้นขึ้น
ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน ความคิดของชาวบ้านก็ไม่เปลี่ยน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ข้าเป็นสุข
ถ้าเจ้าละความรุนแรงแล้วก็ เราจะนำทางให้ เราจะปกป้องเจ้า ปกป้องจากความเกลียดชังของชาวบ้าน แต่เจ้าจะต้องเริ่มเดินก้าวแรก
มันเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้แน่นอน เจ้ามีสติปัญญาที่เหนือคนอื่น เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางสู่นิพพานเราให้สัญญา
ข้าจะเลิกทำความชั่ว ข้าจะเดินตามความเมตตาของท่าน ได้โปรดเถอะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย ได้โปรด รับข้าคนนี้เป็นศิษย์ของท่านด้วยเถอะ <laughs>
เราไม่รับลูกศิษย์ เจ้าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเจ้าเอง เช่นเดียวกับงู ที่ลอกคราบตัวเองออก แล้วกลายเป็นงูตัวใหม่ คนเรานั้น ย่อมเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนละคนได้
เฮ้ยเจ้ากล้าดียังไงเกทัน เฮ้ย ทำไมเจ้ายังกล้ากลับมาที่หมู่บ้านนี้อีก ข้าจะสับเจ้าเป็นชิ้นๆซะเกทัน
ท่านจะทำอะไร เขาเป็นพระแล้ว
เขาไม่ใช่พระ และลูกสาวของข้าก็คือคนที่โชคร้าย ปีก่อนเขาแต่งงานกับลูกข้าแล้วหลังจากนั้น เขาก็บวชเป็นพระ เขากลายเป็นพระ และลูกสาวข้าต้องเจอกับความทรมาน พ่อแม่ของเขาโทษลูกสาวข้าทุกอย่าง และทิ้งนางไว้ที่นี่ เขาน่ะทำลายชีวิตลูกสาวข้าแท้ๆถามหน่อย ถ้าเขาอยากเป็นพระ แล้วแต่งกับนางทำไม
ตอนที่แต่งกับนาง ข้ายังไม่รู้เรื่องของการหลุดพ้น ข้าอยากเป็นอิสระจากความทุกข์ ข้าต้องการความสงบ ข้ามีโอกาสฟังพุทธเทศนา และอาจารย์ก็บวชให้ข้าได้เป็นพระ
หมายความว่าเขาชี้ทางผิดให้เจ้าเหรอ
เขาชี้ทางถูก
ข้าไม่เชื่อคำพูดของเจ้าหรอก เจ้าหนีหน้าจากความรับผิดชอบของตัวเอง ที่ขาดนัก เจ้าจะพบกับความทุกข์ของชีวิต
เขาละทิ้งทางโลกแล้ว ละความสุขทางโลกแล้ว ยึดติดเสน่หาความโกรธราคะเขาละทิ้งหมดทุกอย่าง ท่านยังว่าเขาขี้ขลาดอีกเหรอ
ใช่สิ
ไม่ใช่ เขากล้าหาญ เขาพังสายใยของการยึดติดและ มุ่งหน้าสู่การหลุดพ้น มันต้องใช้ความเข้มแข็งมาก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ท่านจงใจเย็นและตั้งสติ ลองคิดดู หากเขาอยู่กับลูกสาวของท่าน เขาจะให้ความทุกข์แก่นาง อย่างน้อย ลูกท่านก็พ้นจากทุกข์เหล่านั้นแล้ว
เจ้ามันสอนแต่เรื่องที่เหลวไหล ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ข้าจะจามเจ้าด้วยขวานนี่ซะ
จะทำอะไรอ่ะฮะ
จะทำอะไร เดี๋ยว
เขาคือพระโมคคัลลานะเขาชี้ทางให้คนหลงผิดมามากมายท่านรีบไปซะเถอะรีบไปสิ
เฮ้ยปล่อย
โอ้ยใจเย็นไว้
จะทำลายชีวิตลูกสาวข้าทั้งชีวิตข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
ใจเย็นก่อน
ให้ข้าถือเถอะ
ท่านต้องลำบากออกไปบิณฑบาตทุกวัน
ท่านต้องเทศนาทุกวัน ตอนนี้ท่านอายุมากแล้ว ไม่อยากนั่งทำสมาธิเฉยๆบ้างเหรอ ท่านคิดว่ามีใคร ที่สามารถจะรับผิดชอบ เหล่าภิกษุแทนท่านได้ไหม
เราไม่ห่วงเรื่องนั้นหรอกอานนท์ ขาซ้ายของเรา ขาขวาของเรา อยู่ด้วยตอนที่เราตรัสรู้ และมัน จะนำทางทุกคนด้วยความร่วมมือร่วมใจ มันจะเป็นขาคู่แรก ที่ได้ย่ำไปสู่ หนทางการหลุดพ้น ข้างหนึ่งคือแม่ทัพเรา สารีบุตร อีกข้างหนึ่งโมคคัลลานะ ชัดเจน ไร้ความกลัว สารีบุตรคือขาขวาของเราอานนท์ และโมคคัลลานะ คือขาซ้ายเรา
อ๋อ พุทธะ ระวังหน่อยพุทธะ
อาจารย์ อาจารย์ โมคคัลลานะโมคคัลลานะสิ้นอายุขัยแล้ว
เราจะไปส่งโมคคัลลานะ เป็นครั้งสุดท้าย โมคคัลลานะรับใช้สำนักมามากแล้ว เราไม่ควรส่งเขาด้วยน้ำตา โมคคัลลานะ ไร้ความกลัวเหมือนเปลวไฟ กล้าหาญและตรงไปข้างหน้า พวกเจ้าจะได้แรงบันดาลใจจากชีวิตของโมคคัลลานะ ผู้รอบรู้อย่างโมคคัลลานะ จะไม่มีวันตาย เขาจะอยู่ กับเราเสมอเป็นเหมือนแหล่งพลังงาน สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของโมคคัลลานะ ให้เขา เป็นที่ระลึกต่อไปในภายภาคหน้าด้วยเถิด พวกเจ้าเนอะ ทำตามศีลห้ากันหรือเปล่า
ทำครับ
ทำครับ
งั้นวันนี้ พวกเจ้าจะต้องสาบานตนว่า เราจะต้องมีเมตตา ต่อลูกหลานของเรา ว่าเรานั้นจะมีเมตตา ต่อผู้อาวุโสของเรา ว่าเรานั้นจะเห็นใจ คนที่พยายามจะใช้ชีวิตอยู่ และคนที่อ่อนแอ ไม่ว่าพวกเขาจะแย่แค่ไหน เราจะต้องมีเมตตาต่อพวกเขา จำไว้ว่า ชีวิตของเรานั้น ต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาแล้วเช่นกัน
พุทธะ บางครั้งเราก็กลับไปทำเรื่องไม่ดีและทำเรื่องอื่นๆแบบไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าหากเจ้านั้น รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ และเจ้ายังอยู่อย่างถ่อมตัว เจ้าจะแก้ไขตัวเองได้โดยปริยาย จงจำไว้ ว่าคิดแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น หากความคิดเราแย่ การกระทำก็แย่ด้วย ความทุกข์จะตามติดเราเหมือนเงา เหมือนรถเข็นที่ถูกลากไป ในทิศทางเดียวกับโคกระบือ และถ้าหากว่าเรานั้นคิดดีแล้ว การกระทำของเราก็จะดีด้วย และเมื่อนั้น ความสุขก็จะติดตามเราไปเสมอ ท้ายที่สุดแล้วมีแค่สามสิ่งเท่านั้นที่สำคัญ หนึ่งคือ เรารักทุกสิ่งด้วยหัวใจไหม ข้อสอง เรามีชีวิตอย่างสมบูรณ์ไหม และข้อสาม เราจะ ละทิ้งทุกสิ่งไปได้ไหม
พุทธะ เสมอจันมาจากนารกร และมีข่าวท่านสารีบุตรมาแจ้งแก่ท่านด้วย
เป้าหมายของเราคือการ หาเป้าหมายของชีวิต และเมื่อหาพบแล้ว จงเสียสละทั้งหัวใจ และวิญญาณของเราเพื่อบรรลุมัน มีข่าวอะไรจากสารีบุตรเหรอเสมอจัน
อาจารย์ท่านสารีบุตร ท่านสารีบุตรบรรลุนิพพานแล้ว หลังจากถึงเมืองนาลา เขาดูแลแม่ตัวเองทั้งวันทั้งคืน แต่แม่ของเขาก็สิ้นไป เขาเลย ตัดสินใจเข้าสู่นิพพาน
เขาเรียกข้าไปบอกว่า หลังเข้าสู่นิพพานแล้ว อัฐิของเขา กับบาตรของเขา และสังฆติของเขาให้นำมาถวายแด่ท่าน อาจารย์ท่านสารีบุตรบอกว่าเขาจะลาจากโลกนี้ ก่อนที่พุทธะจะเข้าสู่นิพพาน
พุทธะ ตอนข้ารู้ว่าท่านสารีบุตรเข้าสู่นิพพาน ข้าตกใจมากจริงๆราวกับร่างเป็นอัมพาต ในใจของข้าว่างเปล่า มันมีผลกระทบกับข้ามาก
อานนท์ การเข้าสู่นิพพานของสารีบุตรนั้น มันทำให้เจ้า ลืมปณิธาน ลืมความรู้ ลืมความเข้าใจ ลืมการทำสมาธิ และทุกอย่างแล้วอย่างนั้นหรือ
เปล่าพุทธะ ไม่ใช่แบบนั้น ตอนที่ท่านสารีบุตรยังอยู่ เขาใช้ชีวิตในศาสนา เขาชี้แนะภิกษุทั้งหลาย เขาสอน และกระตุ้นพวกภิกษุ แต่พอท่านโมคคัลลานะท่านสารีบุตรเข้าสู่นิพพานสำนักก็ว่างเปล่า ท่านไม่แสดงออก แต่ข้าแน่ใจว่าท่านต้องเสียใจอยู่ลึกๆแน่
เจ้าลืมแล้วอานนท์ จำได้ไหม เราเคยพูดไว้ว่า ความตายติดตามการเกิดเหมือนกับเงา คนที่เราพบเจอ จะต้องจากกันวันหนึ่ง ทุกศาสนาล้วนต้องตาย อย่ายึดติดกับมัน ชีวิต ความตาย การเกิด และการดับ เจ้าต้องอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ สารีบุตรเหมือนกับกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่ เขาอุทิศตนทั้งชีวิตของเขา เพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ทั้งต้น กิ่งไม้นั้น ก็ยังติดอยู่กับต้นไม้ ต้นไม้คือสำนักของภิกษุสงฆ์ ที่กำลังไปสู่ความจริงอันสูงสุด และยื่นออกไปหาเหล่าชาวบ้านด้วย อานนท์ หากเจ้าลืมตาจะเห็นว่า สารีบุตร อยู่ในต้นไม้พวกนี้ บนดวงจันทร์ ท่ามกลางผู้คน ผู้คนทั้งหลายที่เขาสั่งสอน อยู่ในตถาคต หนทางที่เขาเลือกเดิน ทุกสิ่งอยู่ในตถาคต เจ้าจงอย่าคิดสิว่าสารีบุตรจากเราไป เขายังอยู่กับเราเสมอ
อยู่ๆนกก็หยุดร้องเจ้ยเจ้า มีแต่ความเงียบเข้ามาปกคลุม แล้วก็ จู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหว
อานนท์ เจ้ามานั่งข้างเราสิ
บอกข้าสิตถาคต
อานนท์ เราตัดสินใจแล้ว อีก3 เดือนต่อจากนี้ไป เราจะเข้าสู่นิพพานแล้ว มนุษย์ทุกคน ที่เกิดมาล้วนแล้วต้องตาย อานนท์เราคือพุทธะ แต่สังขารของเรา ก็เสื่อมลงทุกวัน เรามาถึงบั้นปลายของชีวิตแล้ว ในวัย80 ปี เราเห็นมามากมายหลายสิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้น และแล้วก็ดับไป เราฝืนอนิจจังไม่ได้หรอก
ตถาคต ท่านจะไปจากโลกนี้ได้ยังไง ท่านคือความเมตตา ท่านจะทิ้งพวกเราเหล่าภิกษุไปได้ยังไง ได้โปรดเถิดตถาคต ได้โปรดเถิดท่าน โปรดเมตตาเราด้วย
อานนท์ จงมองหน้าเราสิ เราได้เห็นแล้วว่า น้ำทุกหยดไหลมารวมกันเป็นมหาสมุทร มีกรรมดี อยู่3 ประการที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติ คือ กรรมดีทางใจ กรรมดีทางวาจา และกรรมดีทางการประพฤติกาย3 ข้อนี้คือมนตรา ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า โลกมนุษย์ไปตลอดกาล